อันเชล็อตติจะไปคุมทีมชาติบราซิลแล้วเหรอครับ โอ้โห มาตามข่าวกันหน่อยครับ มีรายงานท้องถิ่นของบราซิลอย่าง UOL นะครับ รายงานบอกว่า คาร์โล อันเชล็อตติได้ผ่านการลงนามเพื่อตกลงคุมทีมชาติบราซิลหลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ กุนซือชาวอิตาเลียนคนนี้ถูกโยงให้เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติบราซิลหลังจากติตี้พ้นตำแหน่งไป เพราะทำผลงานในฟุตบอลโลก 2022 ได้อย่างน่าผิดหวังนะครับ แล้วอันเช่ยังคงทำหน้าที่ให้กับเรอัลมาดริดต่อไปท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องอนาคตของอันเช่เอง ที่ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเพราะสัญญากับเรอัลมาดริดกำลังจะหมดลงกลางปีหน้า ล่าสุดรายงานจาก UOL บอกว่ามีการสอบถามแหล่งข่าวในสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลครับได้ความว่าอันเชล็อตติผ่านการลงนามในสัญญากับบราซิลเรียบร้อยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาบอร์ดบริหารของทีมชาติบราซิลนั้นดูไม่ทุกข์ร้อนใจ แม้มีรายงานออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ว่าเรอัลมาดริดอาจจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับอันเชล็อตติพิจารณาแต่ตอนนี้ CBF วางใจว่า ไม่ร้อนรนเพราะมีการต่อรองกับอันเช่เป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดจากสื่อบราซิลเกี่ยวกับสถานการณ์ของอันเชล็อตติแต่จะบอกว่าทุกอย่างยังเป็นเพียงการรายงานจากสื่อซึ่งยังไม่มีการยืนยันจากทางกุนซือหรือทีมชาติบราซิลแต่อย่างใดนะครับรอฟังไปก่อนอันนี้เป็นรายงานจากสื่อไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่มีการแถลงความอย่างชัดเจนด้วยโอ้ต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วอันเช่จะไปคุมทีมชาติบราซิลจริงๆหรือเปล่าครับโอ้โหถ้าหมดสัญญากับเรอัลมาดริดทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของคาร์โล อันเชล็อตติก็จัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม